ผมมีปัญหาอยากจะรบกวนสอบถามคุณหมอหน่อยนะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนตอนที่เป็นประจำเดือนนะครับ ผมจะมีความเสี่ยงติดโรคอะไรบ้างครับ และผมจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้าง รบกวนคุณหมอช่วยตอบด้วยนะครับ
ครับอย่างกรณีนี้ก็ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ฝ่าไฟแดงครับ
การฝ่าไฟแดงนะยังไงมันก็ผิดกฎหมายผิดธรรมชาติ
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงที่มีจำเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้หญิงเราเนี่ยมีความอ่อนแอ
อืม
ค่ะ
มากสุดทั้งในด้านของภูมิต้านทาน
ครับ
ทั้งในด้านของโครงสร้างอวัยวะภายในก็มีภูมิต้านทานต่ำสุด
อืม
ค่ะ
มีการติดเชื้อได้ง่ายสุด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือผู้หญิงทุกคนเนี่ยตอนที่มีจำเดือนเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกทางเพศมันจะไม่ค่อยมี
อืม
อ๋อค่ะ
มันเหมือนกับถ้าต้องทำอะไรก็ตามก็เหมือนฝืนใจทำ
เหรอครับ
ค่ะ
ผู้หญิงน้อยคนนักยินดีที่จะโอ้ยมีไฟแดงอยู่แล้วก็อยากจะมีอารมณ์ทางนี้ซึ่งมันจำใจอ่ะเหมือนกับว่า
ค่ะ
อืมยอมแฟน
ยอมแฟนดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
อืม
สมมุติว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆจะต้องมีความสัมพันธ์กันกับแฟนในช่วงที่มีประจำเดือนค่ะคุณหมอจะมีวิธีทางไหนไหมคะว่าจะเป็นความปลอดภัยสูงสุดสำหรับคุณผู้หญิงเอง
ครับ อันดับแรกคือดูฝ่ายหญิงก่อนแล้วค่อยดูฝ่ายชาย
แข็งแรงค่ะ
ตัวผู้หญิงเองรู้ตัวว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยปกติดีนะตกขาวเรามันเขียวมันเหลืองมันคันมันมีกลิ่นผิดปกติเนี่ยแสดงว่าถ้าไปมีเพศสัมพันธ์ตอนช่วงนี้โอกาสติดเชื้อสูงมากก็ควรจะปฏิเสธส่วนผู้ชายเองเนี่ยนะถ้าผู้ชายมีโรคบางอย่างเช่นว่ามีปัสสาวะแสบขัด
ค่ะ
ครับ
หรือตัวเองเนี่ยนะไป แอบซุกซนมาแล้วไม่บอกนะมีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
การที่ผู้ชายเป็นโรคพวกหนองในหนองในเทียมอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้เชื้อโรคนั้นน่ะย้อนขึ้นสู่ในโพรงมดลูกได้ง่าย
อืม อืม
ค่ะ
โอกาสติดเชื้อก็สูงขึ้นต่างคนต่างรู้ตัวเองก่อน
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราปกติไหม
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราปกติไหม ถ้าสองคน รู้สึกปกติทั้งคู่ก็
ค่ะ
อาจจะยอมกันได้แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ปกตินะก็ควรจะอัดอั้นจันใจนิดหน่อย
ครับ
ในช่วงมีประจำเดือนเยื่อบุโพรงมดลูกจะมีการหลุดลอกทำให้เกิดแผลเป็นเล็กๆภายในโพรงมดลูก ดังนั้นการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างมีประจำเดือน จึงทำให้ผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการอักเสบภายในมดลูก และลุกลามไปถึงปีกมดลูกได้ค่ะ
คุณผู้ชายถามด้วยนะครับว่ามีวิธีการแก้ไงบ้างครับเพราะว่าเรื่องของเวลาอาจจะนานๆที่ได้เจอแฟนทีพอเจอกันทีก็อาจจะเป็นช่วงที่ประจำเดือนกำลังจะมาพอดี มีความต้องการทางเพศมีวิธีการแก้ไหมครับ
ผู้หญิงบอกว่าพี่หนูตกขาวไม่ดีเลยนะกลัวติดเชื้อหรือผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองมีเชื้อโรคอะไรไม่ปกติเนี่ยก็คือควรห่วงสุขภาพของคู่รักของตัวเองมากกว่า
อืม
ค่ะ
มีอะไรตอนนั้นมีความสุขเพียงแค่สัก5นาที10นาทีแต่ว่าผลตามมาจะต้องรักษากันเป็นเดือน
อืม
ก็คงไม่คุ้มค่างั้นคือ
อืม ค่ะ
ครับ
เราสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อาจจะช่วยกัน
ด้วยวิธีอื่นก็ได้
โดยวิธีอื่น มีวิธีอื่นเยอะแยะ
ก็ฝากไว้สำหรับหนุ่มๆทางบ้านกันแล้วกันนะครับ นานๆทีได้เจอแฟนทีก็เข้าใจกันอยู่อาจจะมีความต้องการทางเพศแต่ว่าความสุขแป๊บเดียวมันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่จะตามมาภายในอนาคตนะครับ